โอเคทุกคน แลบนี้เป็นการทดลองการเกิดปฏิกิริยาของ ตัวของ เอทานอล อี ที โอ เอช นะครับ เอทานอล ศูนย์จุดห้า โมลาร์ตัวนี้ และการทำปฏิกิริยากับ acetic acid ตัวนี้ ลงชื่อด้วยว่าเป็น acid นะครับแสดงว่าตัวนี้เป็นกรดนะครับ เป็นกรดเหมือนกันนะครับ โดยที่เราจะมีหลอดทดลองทั้งหมด สาม หลอดนะครับ หลอดที่ หนึ่งสำหรับใส่เอทานอล หลอดที่ สองสำหรับใส่ acetic acid และก็หลอดที่ สาม เป็นหลอดปฏิกิริยารวม ไปดูการทดลองกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ นำอะซิติกอ่านำเอทานอลมา สามมิลลิลิตร นะครับ เหมือนเดิม เปิดฝา drop สารมานะครับ ประมาณ สามมิลลิลิตร นะครับ นะครับ เติมไปแบบนี้นะครับ อันนี้คงมันไม่มีสเกลละเอียดนักศึกษาต้องกะเอาแล้วแหละนะ หลอดนี้ไม่มีสเกลละเอียดอ่ะผมเติมประมาณสองจุด อ่ายังไม่ถึงสามเลยขอโทษนะครับ อ่าสามมิลลิลิตรก็ประมาณ ประมาณนี้นะครับ ประมาณประมาณประมาณนะครับ จากนั้น ปิดฝาให้เรียบร้อย นะครับอาจารย์วางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเทก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลืมเอทานอลนะครับ จากนั้นเพื่อไม่เสียเวลาอาจารย์เติมแล้วอาจารย์ดมเลยแล้วกัน ไม่เห็นเมาเลยอ่ะ ได้กลิ่นนะแต่จางมากเลยนะครับ จางมากๆนะ เอทานอล ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร แทบจะไม่ได้กลิ่นเลยนะมันมันยังไม่ได้ สี่สิบ ดีกรีด้วยซ้ำไปนะ ถัดมาที่สองนะครับกรด acetic acid ความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร เหมือนเดิม เติมมา สามมิลลิลิตร นะครับ นะครับ สามมิลลิลิตร เติมลงไปในหลอดที่สองนะครับ ปิดฝาก่อนนะครับอย่าลืมปิดฝาให้เรียบร้อย วางให้เป็นระเบียบเหมือนเดิมแล้วก็ อ้าว อันนี้ชัดมีกลิ่นฉุน มีกลิ่นฉุนนะครับ มีกลิ่นฉุน เพราะว่ากรดอะซิติกก็คือกรดน้ำส้มนะครับเอทานอลก็คือส่วนหนึ่งก็คือส่วนผสมที่เป็นเหล้านะครับแต่ว่าจางมากเลยโอเคเอาทั้งสองอันมาผสมกันนะครับผมก็ ด้วยความที่ใช้หลอดใหญ่อาจจะ หลอดใหญ่จะได้กลิ่นยากลำบากหน่อยนะเราใช้หลอดเล็กแล้วกันผมเอาส่วนของเอทานอลผสมใน acetic acid ครับผสม เลยหนึ่งกับสองรวมกันแบบนี้เลยดีกว่าง่ายดี จากนั้นผมเขย่า เขย่าให้มันทำปฏิกิริยากันแบบสมบูรณ์นะนะ ประมาณสามสิบวินาทีถ้าเราไม่รู้เราก็นับในใจก็ได้ โอเค อืม <laughs> กินอะไรอ่ะจางมากเลยอ่ะ อาจารย์ว่าไม่ค่อย work นะแลบนี้นะความเข้มข้นไม่น่าจะ work เท่าไหร่เดี๋ยว เป็นกลิ่นอะไรอ่ะ มัน โอ้โหไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ ไม่ได้กลิ่นเท่าไหร่เลยเดี๋ยวเรามาวิจารณ์ผลการทดลองกันว่าแสดงว่าความเข้มข้นมันอาจจะน้อยเกินไปนะครับเลยไม่ได้กลิ่นตามที่ทฤษฎีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทฤษฎีเขาบอกว่าคืออะไรแล้วมันได้กลิ่นอะไรแต่ตอนนี้เท่าที่อาจารย์ได้กลิ่น อาจารย์แยกไม่ออกเลยนะครับโอเคครับจบไป